อ่ะแล้วก็ มาอีกหนึ่งเรื่องพี่เบาเกลียงนะคะ
พาไปเลยดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับได้รับจากรัฐบาลเฟสแรกเนี่ยนำไปซื้อรถทีบกันเพียงว่าหน้าห้าของเก่าจนพบเงิน100,000นะเจ้าของทำรุ่นนะครับนำไปแจ้งความจนตามมาเจ้าของจนพบแล้วเป็นข่าวดังทั่วประเทศนะครับทำให้น้องน้ำฝนชาวอุดรเนี่ยได้รับโอกาสช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆนะครับจนชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นติดตามกันได้จากรายงานครับ
อืม นั่นแหละ ค่ะ
อำเอ้ยไปหาขยะไปบริสุทธิ์คันเห็นอีหยังมันต่างๆนานาน่ะเอาขึ้นมาเอา ไปขึ้นแต่เกิน เฮาบ่ต้องเอามันบ่แม่นของเฮาเอามาแล้วมันก็บ่มีความสุขเอาของคนได้เฮียของคนนั่นน่ะบอกว่าจั่งซี้หลานก็เลยจำเอา
นี่คือคำพูดของนางโสภาเรียบร้อยยายของน้องน้ำฝนที่สอนหลานชายจนจำขึ้นใจและประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีของสังคมสู่การยอมรับของคนทั้งประเทศจนทำให้นายบุญกองหรือน้ำฝนมั่นเมืองปักอายุ 28 ปีชาวบ้านสาครพัฒนาหมู่ที่ 6 ตำบลหนองแวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายเป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศ ภาพที่น้องน้ำฝนปั่นจักรยานคู่ใจเก็บของเก่าเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวบ้านระแวกนี้ที่เป็นกิจวัตรประจำวันซึ่งจักรยานคันนี้เป็นเงินที่ได้จากโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทน้ำฝนและยายขอบคุณรัฐบาลที่ให้เงินช่วยต่อยอดชีวิตทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเช่นทุกวันนี้
ก็ขอบคุณครับทุกคนที่ช่วยเหลือครับ ที่ได้มีฐานะดีขึ้นครับ ที่บ่ลำบากครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ชื่นชมที่ให้กำลังใจครับ ก็จะทำดีจังซี่ต่อไปครับ
นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจบอกว่านี่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนและเชื่อว่าที่จังหวัดอุดรธานีมีคนดีอยู่เยอะซึ่งทางจังหวัดจะยกย่องให้น้องน้ำฝนเป็นแบบอย่างที่ดีและจะมีการระดมให้ภาคส่วนต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวดียิ่งขึ้น
แต่ที่น่าดีใจไปมากกว่านั้นเนี่ยน่าชื่นชมไปมากกว่านั้นก็คือ น้องน้ำฝนบอกว่า น้องน้ำฝนได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับสวัสดิการได้รับ การดูแล จากภาครัฐโดยเฉพาะ ได้รับ เงิน 10,000 บาทจากการช่วยเหลือของรัฐบาล และน้องน้ำฝนได้นำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ ในการดูแลครอบครัวในการดูแลตัวเอง และที่สำคัญคือการมาต่อยอด เพื่อให้เงินเหล่านั้นเนี่ยมี คุณค่ามีมูลค่ามากกว่าเดิมอย่างที่ทุกคนทราบว่าน้องได้ไปซื้อ เอาเงินส่วนหนึ่งของตัวนั้นไปซื้อ เครื่องมือเพื่อทำมาหากิน ได้เลี้ยงครอบครัวสองตายายได้
หลังจากทราบเรื่องนายวัชรพลขาวขำ สสเขต 9 อุดรธานีพรรคเพื่อไทยได้เข้าไปในบ้านเพื่อดูสภาพความเป็นอยู่มอบหมายให้นายอำเภอน้ำโสมติดต่อกฟผ.อำเภอน้ำโสมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเพราะทราบว่าบ้านพักของนายน้ำฝนถูกตัดไฟมานานหลายเดือนหลังติดค่าไฟฟ้า2 เดือนรวมเป็นเงิน800 บาทโดยนางเทียบจุฑาขาวขำสสอุดรธานีเขต 10 พรรคเพื่อไทยได้มอบเงิน 3,000 บาทให้นางโสภาผู้เป็นยายน้องน้ำฝนไว้จ่ายค่าติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า นางโสภาเรียบร้อยยายของน้ำฝนบอกว่าที่หลานเก็บเงินสดได้และเอาไปคืนเจ้าของเป็นเพราะนิสัยของหลานชายเองเขาเก็บของได้ไม่อยากเก็บไว้เป็นเจ้าของแต่ก่อนเคยเก็บโทรศัพท์ได้ก็เอาไปฝากผู้ใหญ่บ้านตามหาเจ้าของจนพบยายก็ดีใจกับหลานชายที่เป็นคนดี
คันมึงได้ โทรศัพท์ได้ เงิน ให้มึงเงินไปหาตำรวจให้เขาเจ้าโทรหาเจ้าของเขาเด้อ เขาเจ้าสิถมบุญนะคุณซ้ำใดก็ เอาซ้ำนั่นละไม่ต้องไปเรียกร้องเอาหลายผู้แม่ใหญ่ว่า ยากปานใดก็อดทน เพราะว่าเฮามันจน
เงิน 10,000 บาทจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 1 ที่น้ำฝนนำไปต่อยอดซื้อรถจักรยานมาต่อทุนชีวิตตามเจตนารมณ์ของโครงการให้กลุ่มเปราะบางได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่ประทับใจในครั้งนี้ทำให้ชีวิตน้ำฝนเปลี่ยนไป ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน